แจนจำว่า
อืม ปาเถอะ เห็นบ่ตัวบักใหญ่ แซ่บๆนำกันเลยทุกคนเลย อืม เอา ครับทักทายสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนและก็ เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังติดตามและรับชมให้กำลังใจเบาคุยอยู่เอาทีนี้บ่คุยเข้าป่าทุกคนเมื่อเลาะชนบทมาหลายแล้วเฮาก็สิเข้าป่าเพื่อจะได้มีอ่าบรรยากาศใหม่ๆนะทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศแน่เนาะเดี๋ยวนี้เข้าป่ากับเบาคิดคนมาเข้าป่าทุกคนเฮาจะไปหากินเนาะ สิไปไล่มองทุกคนเฮาดีนี่เฮามีมองเนาะเอาจังใดก็พักพี่น้องติดตามไปนำกันว่าเฮาได้ป่าบ่คันว่าได้ก็สิเฮ็ดกินอยู่นี่แหละพักผ่อนอยู่นี่ทุกคนติดตามไปนำกันเอาทุกคน อันนี้คือเฮาสิพักผ่อนอยู่นี่นะทุกคนเฮาสิ เฮ็ดบ่อนพักผ่อนอยู่นี่แหละแล้วก็เดี๋ยวสิไปหาฟืน เพื่อจะได้เฮ็ดกินจักหน่อยเนาะคันถือว่าได้ปลาก็เฮาสิเฮ็ดกินอยู่นี่แหละเดี๋ยวนี้มากับ เบาคิดเข้าป่าทุกคนนี่
อืม
อ่า
ครับทักทายสบายดี เอฟ ซี เบ้าคุย
อ่า ฝากติดตามช่องเพิ่นเด้อนี่
ฝาก ชื่อ
อ่า
คิดเข้าป่า
คิดเข้าป่าเออเบาคิด
เบ้าคิด เบ้าคิดเข้าป่า
เบาคิดเข้าป่านะทุกคนสองเพิ่นเพิ่นนี่เฮ็ดเอ่อเข้าป่าโดยเฉพาะเลยแต่ว่ามี อ่าได้เลาะชนบทแน่จะหน่อยเนาะอืมเอาทุกคน โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวได้เฮา สิเฮ็ดบอนพักผ่อนก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจึงจะไปไล่ป่าทุกคนเฮามีหมองเนาะเดี๋ยวนี้เฮามีน้องหมาไปนำนะทุกคนนี่
แม่น
<laughs> โอ้เอาติดตามไปนำกันบรรยากาศวันนี้โอ้มืดทุกคนบรรยากาศเนาะมืดครึ้ม อืมมื้อเช้านี่ฝนตกได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฝนเช้าแล้วเฮาก็ จะออกเดินทางโอ้เดินทางมาแต่ไกลไกลทุกคนเลยอ่ะ เมื่อยแน่เนาะ เอาทุกคน นี่บรรยากาศปาดโธ่ เอาโอเคทุกคน เดี๋ยวนี้บ่คุยสิปลูกอูอยู่นี่แหละอืมแต่นี่ไปหานี่เนาะอืมเอา โอเคเดี๋ยวนี้บรรยากาศโอ้ทุกคนเลยมืดเลยทางนั้นเห็นบ่ โอ้ฝนสิตกแล้วนะทุกคน อ๋อเอาเฮ็ดจังได๋แล้วเฮาบัดนี้ เฮาบ่มีเสื้อกันฝนแน่เนาะแล้วก็บ่มีผ้าบาทแน่เฮ็ดจังได๋แล้ว เอาติดตามไปนำกันทุกคนว่าพวกเขาอยู่รอดหรือบ่ เพราะว่าเฮาเดินทางก็ไกลแล้วนะทุกคน ไอ้บ่เนาะ ได้อยู่ได้อยู่โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้เราปลูกอ่า อู้ปลูกแปรกันแล้วนะทุกคนนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราต้องได้รีบไปหาฟืนนะทุกคนเพราะว่าฝนกำลังจะตกเราต้องได้รีบอ่าไปหาฟืนก่อนไปไปหาฟืนก่อน
ไป
อ๋อ ไปเลย ไปหาฟืนก่อนทุกคน อยู่นี่มักจะมีปลาคอได้อยู่นี่ได้ นี่เห็นปะ จะเป็นน้ำห้วยได้นี่ได้ปลาคอมีหลายแถวนี้ แต่ว่ากลางเว้นนี้ บ่เห็น กลางคืนนี้มันออกมาทุกคน นี่กลางเว้นเลยมันจะเข้าอยู่ในนี้ เห็นบ่ไหมเลย เอาทุกคนเราต้องได้รีบไปหาฟืนฝนกำลังจะตกนะทุกคน โอ้เมื่อย อันนี้ได้เห็นฟืนเขาเจ้านะ ฟืนคนหากินไป ล่าสัตว์แถวนี้แหละได้เห็นก็เลยเอาฟืนเขาตัวนี้เพราะว่าเขา กลับมาแต่ด้นแล้วนะไป
อืม
เอาทุกคนได้แล้วเนาะ
เพื่อนแล้ว
ฟืนของเราได้แล้วเอาทีนี้ เขาสิดังไฟทุกคนเมื่อดังไฟแล้วเขาก็สิไปหากินแล้วแหละจัดไปเลย ไปหากินอยู่วังนี่แหละเห็นปะ โอ้เอาติดตามไปนำกันว่าพวกเขาได้ปลาหรือบ่เนาะ คันว่าได้ก็ได้กินบ่ได้ก็โอ้อดเอาแล้วทุกคนจำแจ้วมื้อนี้นะ ทุกคนเขาดังไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็สิเริ่มไปหากินนะทุกคน ทีนี้ไฟของพวกเขาก็เริ่มแล้วอ่ะนี่ เอาทุกคน เขาไปหากินไป
ไป
อืมไปไล่มองไล่ป่าทุกคน <laughs> ไปเอา จักสิได้หรือบ่นะทุกคนไปติดตามไปนำกันทุกคนเลยทุกคน เดี๋ยวนี้เราก็ สิไปไล่ป่าทุกคน นะ ไปไล่ป่าทุกคน ป่าน่าจะลายนะแถวนี้นะ ขอให้ได้เด้อ ตัวนี้กินได้ได้ตัวนี้ได้ทุกคนอันนี้ แซ่บได้กินตัวนี้ได้ ไป เห็นป่าป่ะ เดี๋ยวได้ เห็นป่าป่ะ เออป่าทุกคนเห็นป่า แต่เราต้องค่อยๆนะทุกคน ถ้าว่ามันเห็นเฮาแล้วมันหนีได้ทุกคน แต่ต้องค่อยๆแต่ต่อทั้งไม่พ้นต่อไม่แม่นต่อละอันแต่ โอ้หอดลุ่มขึ้นเลยทุกคน มีแต่ป่ามืดแต่เราต้องค่อยๆทุกคน เอาเอา ติดตามไปนำกัน เดี๋ยวนี้ให้เบาคิด ไปแซ่มองเดี๋ยวแล้วเราสิไปไล่นะทุกคน ค่อยๆทุกคนเลย ค่อยๆ ไปพุ่นแล้วเบาคิดไปพุ่นแล้ว ต้องค่อยๆเลยนะทุกคน เลยเฮา เอาทุกคนเดี๋ยวนี้ เฮาก็สิมายามมองทุกคนว่าได้จักโต เนาะ ก็อยากให้พี่น้องติดตามไปนำกันเนาะนี่ เมื่อได้ปลาแล้วเฮาก็สิเฮ็ดกินจักหน่อยมาลุ้นนำกันว่าพวกเขาได้จักโตหรือว่าสิเฮ็ดเมนูแนวใด อ่ะทุกคนนี่ กำลังยามทุกคน บรรยากาศเดี๋ยวนี้มืดครึ้มทุกคนเลยฝนสิตกแล้วนี่เห็นบ่ ป้าบรรยากาศเห็นบ่อยู่เทิงพุ่น โอ้ เอาทุกคน เมื่อเฮาได้ยามมองแล้วเฮาก็ได้บ่หลายทุกคนได้ส่ำนี้แต่ว่าพอได้กินทุกคนพอได้ลามจักหน่อยเนาะนี่โอ้ได้สอง สาม สี่โตกว่า ประมาณสิบโตประมาณนี้แหละนะทุกคนเฮาได้ประมาณสิบโตเนาะนี่แต่ว่า โตก็บ่ใหญ่ปานใดทุกคนแต่ว่าพอได้ลาบเนาะนี่ โอ้ เอาทุกคนติดตามไปนำกันเฮาจะไปเฮ็ดกินเดี๋ยวนี้แหละฝนเริ่มตกแล้วทุกคนเลยฝนพลอยเดี๋ยวนี้ ป้ามืดครึ้มเลย บรรยากาศนะ เอาทุกคน จัดการเมนูแล้วบัดนี้ เฮามีผักอีคูทุกคน แล้วก็ผักเทียมนะ เอาจังซี่เลยบ่เอาหลายนี่ อืมนั่นนี่เลยแหละ นี่ เอา
ที่มันตะไตน้อย
อันนี้คือผักเทียมทุกคน นี่ ผักเทียมนะ เอาทุกคน ใส่หมักพริกลงไป หมักพริกแห้งนะทุกคนนี่ หมักพริกแห้งได้นี่ได้
ใส่มันธรรมดาเด้
แซ่บแน่นอน มีหยังแหน่อยู่ในหมักพริกนี่หรือว่า มีแต่หมักพริกอย่างเดียว
แม่น
บ่มีเกลือบ่มีแป้งนัวติ
เออ
บ่มี
บ่มี
อืม โอเค พอช้ำนี้ก่อนทุกคน ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้มีหยัง
เกลือ
เกลือกับแป้งนัวเลยบ่
บ่
บ่ไม่ใช่แป้งนัวเหรอ
เออตัวนี้
เออเออตัวนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว อืมทุกคน อันนี้แหละอันนี้จะเป็นเกลือนะ ปลาเถอะ นี่ โอเค พอทำนี้ก่อน บัดนี้แป้งนัวทุกคน แป้งนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย นี่ หาทุกคนนะ มีแต่ซ้ำนี่แหละชีวิตเฮาเนาะ แบบนี้แหละผสมแบบนี้ ให้มันเข้ากันนะ ใส่น้ำสักหน่อย โอเค ทำนั้นแหละ
นั่นแหละถ่ายตัวนี้ไม่ตัวนี้นะ
เอาโอเคทุกคนเมื่อเรา ทาได้ประมาณห้านาทีเราก็ จะใส่กระบังนะทุกคน นี่
บ่ได้ใส่ธงบ่
อันนี้ บ่บ่อันนี้กระบังไม่พุงมันยากครับใส่ถุง
เอามือเลยบ่
นี่เลยเอามือเลยบ่เป็นอย่างเฮาล้างเลยสะอาด และปลา เลยปลา ปลานี่เฮาบ่เอาขี้มันออกนะทุกคน เพราะว่าขี้นั้นมันจะหอมแล้วก็เฮ็ดให้แซ่บนะ เฮาจะบ่ออก เอาออก นี่ ผักอีคู ใส่ลงไป ผักอีคูกับปลาเลย นี่ปลาเห็นบ่ตัวบักใหญ่ ตอนนั้นมันลำโน่นลำตอนใหญ่ <laughs> ตึกตึกตุย อืมทุกคน นี่ โอ้ พอได้กินอะไรนะทุกคน บ่ถึกหลายปลาที่จริงหลายได้แต่ว่ามันออกมาจากหม้อเฮา <laughs> เอาโอเคทุกคน ทีนี้เฮาสิลามแล้วทุกคนนี่ ปลาของเฮาก็อยู่หั่นแหละ เอ้เบาคิดลามเลย ปลา มันบ่ถึกเออเออนั่นนั่นแหละ
กำลังทึก ได้แล้ว
ทุกคน
อาจารย์จำว่า
น่าจะสุกแล้วนะทุกคนเลย เป็นอย่างไร ปุ๊บปุ๊บโอ้โห โอ้หอมหอมหอม อืม มาเถอะ โอเค นั่นแหละ
เอามีด
มา
Terus. Hmm. Saling.
โอ้
อืม
โอ้มีบ่วงเลย เพียงเอ้ย
จิ้มดิ เจ๊เจ๊เจ๊ เฮ้ทุกคน อืมเป็นยังไง อืม ปลาเถอะฮอนฮอน ฮอนแน่หอมแน่ทุกคนเลย โอ้ โอ้ โอ้หาบ่มีบ่วงอ่ะ
ไม่เด็ดนะทุกคน
โอ้ ฮอนแน่ โอ้ นี่ ทุกคนเอ้ย เห็นว่า ปลาเถอะ หอมๆเลยนี่ เอา นี่ สี่เลย
เอา
จะได้ เอามาทุกคน มึงนึกแรงกินนะนี่เบิ้ง นั่นหลัง ปลาเถอะ นี่ เอาปลานี่ ปลากับผักอีคูได้ อืมหอมมาเลยทุกคนเลยนี่ มาเด้อมาเด้อ <laughs> เอา แซ่บๆนำกันเลยทุกคนเลย อืม ครับคุณ ทั้งหอมทั้งแซ่บ อืม มา เอาหนังมา อืม แซ่บนะ แบบนี้แหละความสุขเรา อืม ครับ เอาเรื่องหวานกัน อืม เสียดายเฮาบ่มีบ่วงเนาะ อืมปากเฮา นี่แหละความสุขในการเข้าป่าทุกคน เฮามักธรรมชาติ แล้วก็ได้ยินเสียงนกฮ้องอีกทุกคน ได้ยินบ่ อืม นี่เสียงนก แล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติป่าไม้ทุกคน อืมรู้สึกว่าผ่อนคลายเนาะ ก็ได้กินอาหารแซ่บๆอีกจะเป็นอาหารธรรมชาติทุกคน อืม
ได้อาหารมีความสุขแหละ
อืม แน่
อืม
อืม อื้อหือ อืม กินอยู่เฮือนบ่แซ่บปานใดแต่เมื่อเราเข้าป่าไปกินข้าวอยู่ป่านี่โอ้แซ่บอะดิ อืม แต่สิ่งที่แซ่บนี่ มันบ่แม่นญ้อนนำอาหารเด้อทุกคน มันคือญ้อนนำธรรมชาติทุกคน เพราะว่าเราได้อยู่กับธรรมชาติและเฮ็ดให้เราสบายใจขึ้นนะทุกคนเราบ่คิดหยังหลาย และนั่นคือเฮ็ดให้เรากินแซ่บแม่นบ่
แม่น
อืม อันนั้นนะ มันว่าเราอยู่เรือนตลอดนี่เราต้องคิดเรื่องราวอิหยังหลายๆอย่างทุกคน มันก็เฮ็ดให้เรา คิดหลายเราก็กินข้าวหยังก็บ่แซ่บนะทุกคน อืม อืม อันนี้คืออาหารบ้านเรา <laughs> ลามป่าทุกคน อืม แซ่บ อืม ทุกคน กินจนหมด นี่บ่เหลือแล้วทุกคน
เขายังน้อยเดียวน่ะ
<laughs> อืมเขายังเหลือน้อยเดียวนี่ แนวใดบอกผิด แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้แซ่บอีหลีเนาะ หอมแน่เนาะ
แม่น
หอมนำกระบังไม่พุ่งนะทุกคน อืม เฮาลามลามป่านะทุกคนนี่ ป้าแซ่บอีหลีนี่ หมดเลยอาหารเฮาเขายังเหลือน้อยเดียวเฮาเอามาแต่เฮือนบักหลายๆนี่ <laughs> ยังเหลือน้อยเดียวหมดเลยทุกคนแซ่บอีหลีเนาะ
แม่น
ปาเถอะอ่ะทุกคนแต่นี่แหละชีวิตเฮา ความสุขของพวกเฮานะทุกคนก็คือไปกินข้าวป่า อยู่กับธรรมชาตินะทุกคนเห็นบ่บรรยากาศโอ้ยเนาะธรรมชาติอะไรทางนี้ฝนตกบ่ฮู้ว่าทางพี่น้อง อ่าฝนตกคือกันบ่หรือว่าใดๆเนาะพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะเฮาก็อยู่ฝั่งลาวแต่ว่าเฮาเป็นคนชนเผ่าเนี่ย อ่ะทุกคน เอาโอเคนะทุกคน เดี๋ยวนี้เรากินข้าวกินน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนโอ้แสบอะไรบอกไว้เลยแสบขนาดเลยทุกคน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็สิไปต่อทุกคนสิไปหาบอนใหม่ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องก็น่าจะเห็นฝนกำลังสิตกนะทุกคนแต่ว่าเฮาบ่มีผ้าบาทบ่มีหยังเฮาก็อยู่บ่ได้ทุกคนเออเฮาต้องไปหาบอนมีถ้ำทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝนกำลังสิตกเฮาต้องไปหาบอนลีพ้นก่อนทุกคนเนาะเอาจังได้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกคนที่ได้รับชมให้กำลังใจเฮาสองคนเนาะแต่ว่าเฮาก็สิไปหาบอนใหม่ทุกคนฝากพี่น้องติดตามไปนำกันบอนเอ่อใหม่ของพวกเฮาว่าเฮาจะอยู่บอนใดนะอ่าก็ฝากพี่น้องติดตามไปนำกันทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เอาบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป